สวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวเรระนองนะครับ วันนี้ก็มา ช่วงเย็นๆนะ ก็สบายๆครับ พาท่านมาดู แพะกันนะครับผม แพะมากันดิมหญ้าอยู่ข้างบ้านนะครับนะ ตอนนี้ก็มีแพะอยู่ หลายตัวเหมือนกันนะ หลายตัวเหมือนกันนะครับผมนะสิบกว่าตัวนะครับ ก็มากำลังเล็มหญ้านะ เลี้ยงแพะก็ดีคืออาหารไม่ต้องซื้อนะครับ <laughs> มาเล็มหญ้านะครับเนี่ยแล้วก็เป็นเพื่อนมันน่ารักมากเลยครับ นะ เป็นเครื่องตัดหญ้าในตัวแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ขี้แพะนะมูลแพะมันก็มีสารอาหารเยอะแยะนะครับ ก็สามารถไปทดแทนปุ๋ยเคมีได้นะ ปาล์มผมที่ปลูกใหม่ทุกต้นนะไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีนะครับก็ใส่แต่ขี้แพะเนี่ย งามใบเขียวปัดเลยนะ ก็อาจจะเสริมปุ๋ยเคมีตอนที่มันเป็นลูกนะครับนะ ก็เสริมมั่งนะครับแต่ว่าลดต้นทุนได้ไปเยอะนะครับ นี่ ตอนนี้ ก็มาปลูกมา ผูกไว้ที่แถวใต้ต้นทุเรียนทุเรียนตัดลูกไปแล้วนะ นี่ก็มาล่ามมันมากินหญ้าหรือมันต้องใช้เครื่องตัดหญ้าครับเนี่ย ประโยชน์ทุกอย่างครับนี่ให้มันกินหญ้านะครับนี่ ในสวนทุเรียนนะครับ นะ โดยที่เราไม่ต้องตัดหญ้ามันก็ได้เยี่ยวมันก็ได้ ขี้ใส่ ในสวนทุเรียนด้วยนะครับผมนี่ นะ ดีมากครับดีกว่าที่คิดเยอะแยะเลยนะครับ นะ ถ้าเกิดยามไหนเดือดร้อนเงินขึ้นมาไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินหมุนแบบนี้ ถ้ามีคนมาซื้อไปเลี้ยงต่อนะเราก็ขายนะ ตัวก็ไม่ใช่แพงนะไม่ใช่ถูกนะครับแพงนะครับนะ ตัวสวยๆที่ขายกันหลายตังค์นะครับผม ถ้าตัวที่ว่าธรรมดานี่ก็ซื้อไปเลี้ยงก็ ประมาณโลแล้วก็ขายเป็นโลนะโลละ ร้อยกว่าบาทครับผมนะ ร้อยกว่าบาทนะครับนี่ ดูฝั่งนู้นยังมีอีกหลายตัวผมที่อยู่ในป่าปาล์มเนี่ย ที่ผมถ่ายดูตรงนี้นะครับลูกแพะนี่ลูกแพะ ลูกแพะกำลังกินหญ้าน่ารักมากเลยนี่ครับ กำลังเล็มหญ้านะครับน่ารักมากเลย นี่ ผมขอแนะนำนะครับถ้าการถ้ามีสวนเนี่ย ก็ท่านน่าจะเลี้ยงแพะสักคู่สองคู่นะครับให้มันแพร่นะครับผม ปีมันเกิดสองครั้งอะแพะนะ ถ้าแพะสามมันเกิดครั้งละตัวแต่ถ้าเกิดพอแพะเป็นสองสองสองสามเนี่ย มันเกิดที่แฝดที่สองตัวสามตัว เลี้ยงสักสองคู่เนี่ยเดี๋ยวก็เต็มสวนแล้วครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ประหยัดค่าปุ๋ยไปเยอะนะครับผมนะ เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยรู้จักหรอกแต่ว่าเออ ก็ลอง นำมาเลี้ยงดู ต่อไปจะมาชอบครับได้ผลเลยนี่ เดี๋ยวพอสวนลงตัวมีอะไรดีนะ ปาล์มใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเลี้ยงให้เป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ แต่ขอแนะนำให้เลี้ยงแพะแบบลูกผสมนะครับมันจะแข็งแรงถ้าเกิดแพะ พันธุ์เนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แพะพันธุ์นี่มันไม่ใช่แค่มันไม่ค่อยแข็งแรงนี่เพื่อผสมกินหญ้าเนี่ย มาแข็งแรงผมไม่เคยทำอะไรเลยนี่ยาก็ไม่เคยฉีดทีนะ ถ่ายพยาธิก็นานๆครั้งบางทีก็ไม่ได้ถ่ายให้กินยาละลายน้ำเอา ถ้ามันกินหญ้าหน้าฝนแบบนี้น้ำมันก็ไม่ต้องให้กินครับมันไม่กินเอาน้ำให้มันไม่กินนะ เพราะมันกินหญ้าอิ่มแล้วครับนะ เอาน้ำให้กินมันก็ไม่กินนะแพะเนี่ย เออนี่นะ น่ารักทุกตัวครับผมนะ นี่ นี่แพะสาวนะนี่ท้องแรกเกิดตัวเดียวเห็นไหม แพะยังไม่สาวดีฮะแต่ว่ามันโตไวเพราะผมพอมีพ่อพันธุ์อยู่ในนี้อยู่ในนี่ไง อยู่ในอยู่ในกลุ่มมันไง อ่ามันก็มันก็ผสมพันธุ์กันไวนะนี่มีลูกมาเลยไหมตัวนี้ แพะตัวยังไม่ใหญ่เลยเนี่ย มันมีลูกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ดีมากครับเลี้ยงแพะที่ดีมากเลยนะ ก็เป็น ที่ผมขอแนะนำนะเพราะผม เลี้ยงจริงนะปฏิบัติจริงนะครับมา ก็ ก็ขอแนะนำนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม เกษตรกรนะฮะ นะ เอ่อ เอาพระมาไลฟ์ขายเอาพระมาโพสต์มั่งทำสวนมั่งนะครับผมนะ ก็อาชีพของคนแก่ๆนะครับผม <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม กินหญ้าเก่งนี่ไม่ต้องลงทุนเลยเลย <laughs> หญ้าก็ฟรีสวนก็เตียนนะครับขี้ก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ